นี่ก็เป็นถ้วยที่เด็กผี manchesterunited ฝากความหวังไว้สุดๆนะปีนี้จะเจอกับฟูแล่มแต่ปีนี้ชนะฟูแล่มได้2นัดนะ
แต่ว่าไอ้นัดที่ชนะ1-0นี่มันแบบมันโดนบุกแบบกดทั้งเกมเลยนะแต่ว่าชนะได้อะ
เอาป๋าเป็นว่าไง
เหลือเชื่อนะ
เราเข้าสู่
อืมครับ
บทวิเคราะห์วิจารณ์ครับสัปดาห์ที่แล้วโอ้โหมีทีเด็ดไปฝากท่านผู้ชมกัน
อืม
Liverpool
ครับ
<laughs> ลิ้วลิ้ว
น็อก
เร็ว
ลิ้ว
แมนซิตี้แต่ก็อาร์เซนอลแล้วก็เขาเรียกว่าปากกาหักเหมือนกันนะ
อืม
เอาเหรอเอาทั้งหมดสามคนเลยป่ะ
เรา ในโอ้โหไอ้ก๊อตนี่ปักธงเลยมึงชนะเยอะ
สามคนเลยบอก
ชนะเยอะเลยเหรอ
ไอ้ก๊อตนะมึงชนะเยอะ
<laughs> ผมแค่ว่าเฉือน
ไอ้ก๊อฟบอกชนะเยอะเหรอ
เออชนะเยอะ
ชนะเยอะ
เฮ้ยปกติก๊อฟมัน
สบาย
แล้ว
ไม่ใช่คนสไตล์นั้นนะ
เอ้ยเขามั่นใจมาก
ผมว่า
เหรอ
ผมจะไปงัดจะไปขานยังไงผมก็แห่ตามครับต่อโต้งก็ชนะเยอะก็โอ้โหฟันหลุดทั้ง
เออ เออ <laughs>
อ่ะวีคนี้เป็นฟุตบอล FA ครับนะครับมาถึงรอบที่5หรือว่ารอบ 16
ครับ
16
ทีมสุดท้าย
อืม
นะครับวันเสาร์นะครับท่านผู้ชมเราก็จะมีโปรแกรมเด่นๆที่ทีมจากพรีเมียร์ลีกลงเตะก็มีบอร์นมัธเจอกับวูฟ
ครับ
นะครับ
อืม
บอร์นมัธเจอกับวูฟแฮมตันแล้วก็มีแมนซิตี้เจอกับพรีมัธนะครับนี่บอร์นมัธเจอกับวูฟโอ้โหปีนี้นี่ ผมโคตรชอบเลย
ใครบอลมัดเหรอ
หนึ่งในทีมบอร์นมัธเนี่ยชอบมากๆเลยอ่ะ
ผมก็
ดีนะ
ชอบการเล่นเขา
นักฟุตบอลเนี่ยแจ้งเกิดหลาย
ดีดีดี
เอเซเมนโยไค
คนเลยนะผมว่า
อืม
เวิร์ดพวกนี้นะใช่ไหมไอออตตาล่า
ใช่ครับ เป็นไงป๋าคู่นี้ เป็นบอลถ้วย
คือมันก็ต้อง แต่ผมยังบอลมัดในถิ่นผมว่ายังดีกว่าวูฟอ่ะผมว่าบอลมัดน่ะ การเล่นเป็นระบบอ่ะผมชอบนะและจากแบ็กซ้ายเขาขึ้นมาเร็วกองกลางดีแล้วก็กองหน้าก็จะไคเวิร์ดก็ยิงดีคม
เออเคเคส
คมขึ้นอ่ะผมว่านะ
อืม
คู่นี้ถ้าสมมุติว่าบอลมัดแค่ชนะก็เฮเบาละ
เฮเบาอ๋อชนะเฮเบา
เฮเบา ชนะเฮเบา
เพราะว่าวูฟเนี่ยอยู่เหนือจากโซนตกชั้นในพรีเมียร์ลีก
ชนะเฮเบา
เฮเบา
เฮเบาก็คือไปงับหูเขาอย่างเดียวงับ
สาม 3-0
กัน
ไปเถอะ
ก็ยังเฮเบาเหรอ
เออไม่
งับได้หูเดียว
3-0นี้เฮ
เฮดัง
ครับคืองับเขาหูเดียว
เออ
นะครับ
ครับ
งับเขา
ผมก็ยังชอบบอลมัดมากกว่า
เออ
เพราะผมชอบระบบทีมเขานะเขาไม่ใช่มีดาราดังนะแต่ก็ทำทีมดีแม่งขึ้นและเป็นระบบผมว่าชนะได้
เออ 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 เออ
ผมให้ชนะวูฟ2-0
ให้ 2-0 2-0 นี่ก็คือเฮดังนะเพราะว่าหมาป่าวูฟแฮมตันเนี่ยก็หลุดเข้ารอบมาแบบฉิวเฉียดแล้วก็พวกเขาเนี่ยยังต้องดิ้นรนอยู่พอสมควรนะ
เฮดัง
โอ้
แม้ว่า
ครับ
ใช่ใช่ใช่
สถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ย5แต้มเนี่ยเป็นช่องว่างที่เยอะนะ
เยอะเยอะเยอะ
เยอะเพราะอะไรครับเยอะเพราะว่าอิปสวิชกับเลสเตอร์เนี่ยลงสนามไปแต่ละนัดเนี่ยเอาตัวแทบจะไม่รอด
ใช่
ครับ
ไม่ได้เลยอ่ะ
ใช่ใช่
แล้วอย่าไปประมาทเซานะ
ฮะ
ฮะ
เซาแธมป์ตันยังมีไม่ถึง10แต้มเลยตอนนี้
เซา นั่นแหละ
9 นะ 9 คะแนน
9 แต้มอ่ะ
โอ้โห นะคือ
น้อยมากนะ9 แต้ม
ปีนี้น้องใหม่จะรูดกลับลงไปหมด
ดูแล้ว
อันนี้ 3 ทีมนั้น
เลยนะตกชั้นหมด
เออ
น้องใหม่หมดเลยเหรอพี่
เออ
ใช่
ใช่ไหม
ผมว่าดูแล้วน่าจะรุ่ยหมดเลย
มีสิทธิ์สูง
รูดหมด เป็นไปได้สูงนะครับคือถ้าจะมีหนึ่งทีมที่จะไปช่วย3ทีมนี้ตกชั้นนะ
วูฟนี่แหละ
ไม่ วูฟเนี่ยก็คือที่มีมากกว่า5คะแนนหรือไม่ก็แมนซิตี้ที่โดนตัด50แต้มอ่ะ นะฮะ
แต่อย่าเพิ่งไปพูดอย่างนั้นเพราะเขายังไม่
อ๋อ พึ่งทางนั้นกัน
ใช่อันนี้สมมุติขึ้นมาไงถ้าโดนตัดเนี่ยใช่ไหมมันก็หล่นมันก็ตกชั้นเลยอ่ะ
เอามา แล้วถ้าเขาโดนแค่ปรับเงินอย่างเดียวอะ
ก็รอดที่ครับ
เราก็ ไม่มีปัญหาไง
นะ
เพราะว่าโหเป๊ปพูดไปเมื่อวีคก่อนอ่ะ
ครับ
บอกว่าทีมของเขานี่อาจจะโดนตัด50แต้มก็ได้นะผมยังไม่รู้เลยอะไรอย่างเงี้ยเราเห็นเอเวอร์ตันโดนตัด10คะแนนใช่ไหม
ครับ
แมนซิตี้อาจจะโดนมากกว่านั้น5เท่านี้เขาพูดเลยอ่ะ
อืม
ถ้าตัด30แต้มเนี่ยแมนซิตี้ยังมีโอกาสรอด
ใช่ถ้าตัดแค่3 เท่านะ30แต้มนะ
30 ไม่น่าเชื่อ สมมติ 30แต้มเนี่ยแมนซิตี้จะเหลือ17
รอดตอนนี้ถ้านับตอนนี้ลงมาเท่ากับอิปสวิชนะอาจจะรอดนะเอา
รอดนะรอดนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป
อืม
นะครับบอร์นมัธกับวูฟตังกุยคู่นี้
ผมว่าบอลมัดชนะ 2-0 ด้วยเอาแบบว่าสบายๆนะผมมองว่า บอลมันแน่นอนกว่าบอลมัดตอนนี้เหมือนระบบอะไรต่างๆมันลงตัวแล้วแล้วก็เข้ารอบ16ทีมสุดท้าย มันก็ใกล้ที่จะมันแบบมันใกล้นัดชิงนะเอาจริงๆแล้วอ่ะ
อืม
ครับ
ผ่านด่านนี้แล้วก็ 8ทีมรอบรองแล้วชิงแล้วนะเพราะนั้นเนี่ยคู่แข่งเป็นวูฟ
ครับ ครับ
ผมว่าบอลมัดมองคือไม่กลัวอยู่แล้วเล่นในบ้านด้วยผมว่า
สู้
วูฟเนี่ยเขามีนักเตะที่มีทีเด็ดอยู่เหมือนกัน พวกคุณย่าพวกไอ
แต่ ผมเห็นมีคุณย่าอยู่คนเดียว
เอ นูรีอะไรพวกเนี้ย
ผมไม่ชอบกองหลังบู
กองหลังไม่ค่อยดีใช่ไหม
ถ้า พอถ้าโดนแล้วมันชอบไหล
ยุบ
ยุบ
เพราะนั้นเนี่ยผมก็มองว่า ชนกันด้วยระบบเวลาเนี้ยความมั่นใจอะไรต่างๆบอลมัดชัดเจนกว่าผมมองสกอร์เลยว่า 2-0 พี่โต้ง
โอ้โห
ค่อนข้างมั่นใจด้วยว่าออกสกอร์นี้เลย
ครับ
2-0
ทั้งตังกุยทั้งมิสเตอร์เอ็กให้บอลมัดชนะสกอร์ขาดแบบนี้ผมก็
ขึ้นขบวนเดียวกันไหม
ไม่อยากเถียงว่ะเพราะว่าดูจากคุณภาพก็ผมอย่างที่บอกอ่ะเป็นทีมที่ผมชอบมากนะในฤดูกาลนี้นะครับ
ขึ้นขบวนเดียวกัน เล่นดีบอลมัดอ่ะ
เป็นทีมเล็กๆใช่ไหมต้องบอกว่าเป็นทีมเล็กเลยแล้วก็เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาไม่กี่ฤดูกาลแล้วก็นักเตะไม่ได้มี
อืม
big name อ่ะ
อืม
แต่เล่นแล้วขยันออกมาดูดีรักษาวินัยทุกคนเนี่ยพาตัวเองแจ้งเกิดในเวทีพรีเมียร์ลีกเต็มตัวแล้วผมว่ายังไงไอ้ความมั่นใจตรงนี้นะจะช่วยให้บอร์นมัธชนะวูฟแล้วก็
อืม อืมอืม
ตบเท้าเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายเหมือนอย่างทุกคนเลยนะครับ
อืม
อีกคู่หนึ่งของวันเสาร์ <coughs> แมนซิตี้ครับตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วถอยหลังเนี่ยตกหน้าผาแล้วนะครับเรื่องของคำว่าแชมป์ฤดูกาลนี้เหลือเอฟเอคัพใบนี้แหละครับ
เออเพราะ
จะช่วยเป๊ปและลูกทีมได้หรือไม่
อืม
แชมเปี้ยนลีกก็ตกไปแล้ว
นะครับ
ตกไปแล้ว
ใช่ไหมลีกก็ตามหลัง liverpool 20 แต้ม
คือ พี่มัดเนี่ยหลังจากน็อก liverpool ตกรอบที่แล้วมาเนี่ยนะครับ ประกาศว่าอยากเจอ manchesterunited และไอ้คนจับสลากมันฟัง
มันเอาแมนซิตี้
หูมันไม่ค่อยดี
<laughs> เออไม่ดี
บอกอยากเจอให้มันจะจับให้เลยจับขึ้นมานี่ไงแล้วแมนซิตี้เดี๋ยวบอกไม่ใช่
อืม
กลายเป็นแมนซิตี้ไป
ครับ
ใช่ไหมอ้าว
แต่ว่าฤดูกาลนี้ก็เป็นเหมือนโบนัสนะเหมือนถูกหวยนะพรีมัตอ่ะใช่ไหมเพราะเจอ
ครับ
liverpool เจอ manchestercity แล้วเกมนี้ไปเยือนแมนซิตี้เนี่ยส่วนแบ่ง
อืม ครับ
30%
ได้อีกกระจุยกระจายอ่ะใช่ไหม
ใช่ไหม
ครับ
ได้แม้ว่าตั๋วเนี่ยที่แมนซิตี้จะปล่อยให้แฟนพรีมัสตามไปเนี่ยไม่ถึง 30%
6,000มั้ง เออสัก
ของสนามนะ
5-6,000
ที่เอทิฮัดเนี่ย
อืม
ใช่ไหมให้อย่างมากก็5,000 6,000 จริงใช่ไหมสนาม 4-5 หมื่นเนี่ย
เออประมาณเนี้ย 5-6,000 คน
อืม
เออ
แต่ว่าเงินเนี่ยต้องให้พรีมัส 30%
อืม
นะ
ครับ
คุณขายได้เท่าไหร่อ่ะยอดออกมาเนี่ยแบ่งให้พรีมัสเลยก็รวยแล้วล่ะรอบที่แล้วก็ได้มาพอสมควรแต่รอบที่แล้วเนี่ยไม่ได้เยอะเท่าไหร่
อืม
รอบแล้วเล่นในบ้านตัวเองไง
มันเล่นในบ้านที่น็อก liverpool ไปก็ไปได้ค่าถ่ายทอดไง
โอ้แต่เฉพาะค่าถ่ายทอดมันก็มหาศาลแล้วสำหรับทีมอย่างพีมัด
เห็นบอก ก็ล้านกว่าปอนด์กัน
อืม
ครับ
นะคาลิขสิทธิ์
ก็ช่วยได้เย่อะเลย
อืม
นะ
อืม
มันก็ช่วยได้เพราะว่าโอ้โหเป็นทีมล่างๆอ่ะท่านผู้ชม แล้วก็สถานการเงินกระเตื้องขึ้นแน่
อืม
ป๋ามีพี่น้องอีกไหมป๋า
ชนะไหม พีมัดชนะไหมพี่โอ๊ค
คือแล้วเออร์ลิงเบลฮารัตเนี่ยลงแน่เพราะว่าฟิตแล้วกลับมาแล้ว
เมื่อคืนเราเพิ่งยิง
ยิงแล้วก็เกมเนี้ย ผมว่านะ แมนซิตี้ต้องยิง3 เมตรสถานเดียวถึงจะ happy
นี่ไงเป็นโจทย์ที่
แต่ผมว่าถึงเพราะผมว่าแมนซิตี้แม่งไม่มีลุ้นอะไรแล้วไงมันก็อยู่ที่ เอฟเอคัพอย่างเดียวที่จะได้แชมป์ แล้วก็ตัวผู้เล่นมันเหนือกว่าเยอะแล้วก็เล่นในถิ่นด้วยในบ้านด้วยถ้าผมโอเคไปเยือนที่บอร์นมัธเนี่ย
เล่นในบ้าน ไอ้พีมัส
มันยังพีมัธยังไม่แน่ไงแต่นี่ในบ้านแฟนบอลเสียงเชียร์แล้วก็ได้ลุ้นถ้วยสุดท้ายผมว่า 3-0
เอาแน่
เอาแน่
ไม่มีการมาเม้มมาอะไร
ไม่มีเพราะว่าเขาไม่มีอะไรแล้วนี่คือก็ในลีกก็เล่นไปเรื่อยๆตอนนี้อยู่อันดับ4และเขาก็เนี่ยแหละ เอฟเอคัพที่จะได้แชมป์ก็อันนี้แหละ
เอา
ผมว่าไกลกว่านั้น
นะฮะ ไกลกว่าอีก
อืมผมไปว่า4-5ลูกได้เลยเนี่ย
เหรอ
เออบอลมันแมนซิตี้ก็ไม่ได้กดดันอะไรละก็เล่นไม่ได้มีอะไรต้องพะวงแชมเปี้ยนส์ลีก
ครับ
ก็ไม่มี
ตกไปแล้ว
ใช่ไหมไม่มีเกมแบบ
แพ้มาดริดตกไป
ไม่มีเกมกับเปแอสเชหรือยูเวนตุสหรืออะไรรออยู่ไม่มีถูกไหมไม่เหลือแล้ว
ก็
เนี่
จะมีก็คือทำ
ก็คือ
ยแหละ
อันดับให้มันติด1
ใช่
ใน 4ก่อนนะเป้าหมายแรก
ซึ่งพอเตะพรีมาเสร็จพักอีกสัปดาห์หนึ่ง ถูกไหมพี่
อืม
แล้วก็มาเตะพรีเมียร์ลีก
พักยาวๆเลยเพราะกลางสัปดาห์ไม่ต้องเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วไง
เออมันคือมันไม่ต้องมีไม่ต้องมีต้องอะไรต้องพะวงอ่ะ แล้วเล่นในบ้านอีกผมว่ามันไกลไกลผมว่าไกลไปไกลได้เลยอ่ะมัน
พีมัสคือใครเชียร์แมน
ไปไกลได้
ใช่
ซิตี้เนี่ยน่าจะ happy
อย่าลืมนะถ้ามันชนะสมมติ 2-0 แล้วหยุดยิงขึ้นมาเนี่ยโอ้โหคนที่ไปถือหางแมนซิตี้นี่
โอ้
ขี้หักเลยนะ
เออ
แต่ผมว่าแมนซิตี้มันไม่หยุดแล้วเพราะตอนนี้เขาไม่มีอะไรแล้วคือต้องอยู่ที่เอฟเอคัพอย่างเดียวละ
แต่ผมมองว่าต่อให้เขาไปเรื่อยๆไม่ได้เร่งไม่ได้โหมอ่ะเดี๋ยวมันช่องมันก็มีเองอะเล่นเล่นไปเดี๋ยวมีช่องแล้วก็
ครับ นี่ถามเผื่อไว้เท่านั้นเองนะ
ผมว่า
ว่าถ้ายิง 2-0 แล้วหยุดยิง
อืม
หยุดละชนะแน่ละเข้ารอบแน่ละ
ก็ดูว่าพรีมัสเขาจะเล่นไงด้วยนะพี่โต้ง2-0เขาอาจจะ
มันเล่นยังไงก็สู้ไม่ได้
เขาอาจจะแบบเขาอาจจะก็คือเล่นแบบเล่นแลกเต็มที่แบบไม่รู้ว่าก็ถ้าแพ้2-0ก็ตกรอบแพ้4-0ก็ตกรอบเขาก็อาจจะเปิดหน้าแรกก็ได้เล่นแบบพิสูจน์ตัวเองทดสอบ
อืม
ถ้าโดนไวอ่ะไหลแต่ว่าถ้ามุ้ยเขามาตอนแรกเน้น
ตัวเอง
ครับ
รับมาแล้วถ้าครึ่งแรกไม่โดนยิงอ่ะอันนั้นอ่ะ อาจจะไม่ถึงแต่ผมว่ามันไหลอ่ะโป่ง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 
อืมก็
สี่พอดีโป้ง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 ไอ้ห้านี่หว่าพี่เออพี่ให้เท่าไหร่
ห้าเลยอ่ะ
สาม
อ้าว
เผื่อมันยิงออกไงปั้งแต่ออก
อ๋อ โป้ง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 เนี่ยมันมีออกไปสองลูก
ออกไปสองลูก
เนี่ยเขาพลิ้วขนาดเนี้ยเราเนี่ย ดูดิพี่โต้ง
เออคือ ผมก็ไม่รู้จะไปวิเคราะห์ฟันธงว่ามันอย่างแรกก็คือยังก็ต้องมองแมนซิตี้ชนะแหละ
โอ้
เพราะมันเหนือกว่าและอย่างที่สองก็คือสกอร์มันจะไหลหรือเปล่า
อืม
ก็เป็นโจทย์ที่ขยับจากใช่ไหมคำตอบแรกขึ้นมาเพราะว่า
อืม อืม
ก็รู้ๆกันอยู่แฟนก็ต้องถามหาลูกที่สามอ่ะ
อืม
เพราะว่าถ้ายิง 2-0 แล้วมันดันจะหยุดยิงเนี่ยโอ้โห
จืดนะ
จืดเลยอ่ะ
จืด
เออ
ใช่ไหมฮะใครเชียร์นี่เขาเรียกว่าขี้หักคาดากเลยอ่ะ
อืม
นะไม่รู้จะใช้ศัพท์อะไรแทนแล้วเพราะมัน 2-0 แล้วมันเกิดปิดกล่องไม่เล่นเกมลุกอย่างเงี้ยสนองตัวเอาเข้ารอบไปโอ้โหกูตายเลย
พี่ ถ้าเกิดมีน้องสุภาพสตรีมาเป็นแขกรับเชิญเนี่ยพี่โต้งต้องระวังหน่อยนะ
เอาติดตลกบ้าง
เออดีเ
เอามันๆไปบ้าง
หรือว่าน้องเขาจะเป็นคนพูดเอง ที่หักอะไรเนี่ย
ประมาณนี้แหละ2-3-0นี่แหละผมว่านะประมาณ2-3-0ถ้า2รู้
2-3-0มันความ
ต่างแตกต่างจริงนะ
มาต่างพี่เอาขอชัดๆ
มันต่างจริง ไม่รู้อะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่อะ
เอางี้
ไม่ค่อยมั่นใจว่ะ
ผมให้6-0
ขอสองคนไปเยอะละผมให้สักประมาณ2-3-0นี่แหละถ้า 2-0ก็โชคร้ายถ้า3-0ก็ข้ามกำแพงไปอันนั้นคือเกมวันเสาร์นะฮะขยับไปวันอาทิตย์นี่มีคู่มันละ
สอง อ่า
เริ่มกันที่นิวคาสเซิลพบไบรตัน
อุ้ย
นี่เป็นเอฟเอคัพเหมือนกันนะฮะพรีเมียร์ลีกนี่จับเจอกันหลายคู่นะครับนิวคาสเซิลเนี่ยเจอกับไบรตันนิวคาสเซิลเนี่ย ได้เข้าชิงคาราบาวคัพไปนะครับแต่ว่าเกมพรีเมียร์ลีกก็อย่างว่าเมื่อคืนนี้ก็แพ้หงไป2เม็ด
ใช่
เจอกับไบรตันซึ่งตอนนี้ก็กลับมาเล่นดีเล่นสม่ำเสมอมิโตมะนี่ใช่ไหมฮะจะมี
ไม่รู้อี
ช็อตดูดบอลอีกหรือเปล่า
ใช่แต่ว่านิวคาสเซิลไม่รู้อีซักจะหายเจ็บไหม
อ่ะให้ตังกุยขึ้นก่อน
ผมว่านิวคาสเซิลนี่เขาก็ฤดูกาลนี้มีโอกาสเป็นสิงห์บอลถ้วยได้เหมือนกันนะถูกไหมเพราะว่าถ้วยลีกคัพเข้าชิงแล้วถ้วยนี้เข้าถึงรอบ16ทีมสุดท้ายแล้วอ่ะมันจะมีทีมที่แบบลักษณะ
อ่ะ
เหมือนแบบนี้อยู่คือเป็นฤดูกาลที่ พีคในฟุตบอลถ้วยของเขาอ่ะนะซึ่งผมคิดว่าตัวเต็มๆด้วยกันเนี่ยนิวคาสเซิลสู้ได้
อืม
ใช่ไหมและเซนต์เจมส์พาร์คด้วยไบรตันเป็นทีมที่ดีนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมมองว่า ผมคิดว่าการลงสนามหรือไม่ลงสนามของอีซักมีผลนะ
มี
มีผลนะคือความแตกต่างเรื่องกองหน้าเนี่ยอีซักเขาชัดเจนมากๆว่าเขาแตกต่างจากคาร์ลอมวิลสันในเวลานี้
ครับ จังหวะมันเปลี่ยน
อืม
เมื่อคืนนี้เห็นเลย
เห็นชัดเลย
มา
ทำอะไรของหลังหงไม่ได้เลย
ทีนี้ถ้าเกิดว่าผมลองนึกภาพว่าถ้ามีอีซักอ่ะผมคิดว่าถ้ามีอีซักเนี่ยนิวคาสเซิลชนะ 2-1แต่ถ้าไม่มีอ่ะ
ถ้าไม่มี
ไม่มีก็พูดลำบากนะผมก็
ก็ไม่ชนะ
คิดว่าไม่ชนะในเวลา ไม่ชนะในเวลาอาจจะต้องลุ้นยาวไปต่อเวลาอยู่โทษอะไรแบบเนี้ย
ครับ โอ้โหนี่น่าคิดอยู่เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นฟุตบอลคู่นี้เราก็ต้องเช็คอาการจนถึงนาทีสุดท้ายสำหรับอีซัก
อ่า ว่า ใช่
เนื่องจากว่าเขาเจ็บแล้วเมื่อวานก็ไม่ได้ลงสนามนะ
เขาบอกว่าเจ็บนิดหน่อย
ไม่ได้ลง เจ็บนิดหน่อยก็ไม่เสี่ยงลงอะไรเงี้ย
เจ็บนิดหน่อยเขาเอาไม่เสี่ยงลง
ผมดูร่างกายแกค่อนข้างเปราะนะอีซักเนี่ยเขาบอบบางนะอ่อนแอนน่ะ
อีซักใช่ไหมอืม อืม
ป๋าล่ะฮะ
คือคู่นี้เนี่ย
ครับ
เขายังให้นิวคาสเซิลเนี่ยในถิ่น
ครับ
เหนือกว่าอยู่นิดหน่อย
อืม
ซึ่งผมยังดูว่านิวคาสเซิลเป็นทีมที่เล่นในถิ่นได้ดีอ่ะผมชอบกองกลางเขา
อืม
แล้วก็ไบรตันน่ะเป็นทีมที่เล่นช่วงหลังอ่ะดีขึ้นแต่
ครับ
ยังไม่แน่นอน
ไบรตันใช่ไหม
ใช่ไบรตันบทจะดีบางทีมันก็ดีเหลือเชื่อ
อืม
ครับ
บทที่มันจะห่วยแตกแม่งก็เละเหมือนกัน
อืม
เกมล่าสุดก็เกือบแย่นะไบรตัน
ผมดูว่านิวคาสเซิลน่าจะเบียดชนะไบรตันได้ ผมให้นิวคาสเซิลชนะผมว่าอีซักนัดเนี้ยน่าจะลงได้และยิง
อืม
อ่า
ได้
อืม
เออก็น่าคิดอยู่เหมือนกันนะเพราะว่ากองกลางเนี่ยโชลินตันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์อยู่แล้วคนหนึ่งอะนะเจ็บก็ไม่น่าจะได้ลงอ่ะใช่ไหมฮะ
โอ้ยเจ็บพี่โดนเจ็บ เดือนหน้านู่นนะมั้งโซลินตันกว่าจะกลับมา
เอาโจวิลล็อกเล่นแทนมาใช่ไหม
อืม
มันก็เหลือโตนาลี่
ก็โตนาลี่บูโน่อืม
บรูโน่สองตัวใช่ไหมฮะ
แล้วมีกอร์ดอน
ถ้าไม่มีอีซักอีกตัวเนี่ยถ้าโชลินตันขาดแล้วไม่มีอีซักอีกตัวเนี่ยผมว่าก็ เขาเรียกว่าจะทำให้ไบรตันเนี่ยมีความฮึกเหิมมากขึ้นสู้ได้เว้ยอะไรอย่างเงี้ยมันมีโอกาสนะ มันก็เป็นบอลมาตรฐานอยู่ ก็มองคล้ายๆของคนนี้เหมือนกันฮะถ้าขาดตัวไปเยอะไม่มีโชลินตันไม่มีอีซักเนี่ยอาจจะได้แค่เสมอนะเกมอาจจะยืดเยื้อเพราะว่าการไหลลื่นหรือจังหวะเข้าทำของนิวคาสเซิลมันจะไม่ค่อยเฉียบคมมากนักอ่ะแล้วกองหลังของไบรตันก็พอที่จะลงไปรับมือได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โต้กลับขึ้นมาได้บ้างอย่างเงี้ยนะครับไบรตันก็มีตัวเด็ดๆอยู่หลายคน อ่ะคิดว่าผลเสมอก็แล้วกันคู่นี้นะฮะผมกางให้เสมอก็แล้วกันในกรณีที่อีซักบาดเจ็บครับ
อืม
แล้วก็อีกหนึ่งคู่ครับของวันอาทิตย์นี่ก็เป็นถ้วยที่เด็กผี manchesterunited ฝากความหวังไว้สุดๆนะปีนี้เพราะยังเข้ารอบเอฟเอคัพแล้วเดี๋ยว
อ่า
ยูโรปาลีกก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
เจอกับฟูลแลมแต่ปีเนี้ยชนะฟูลแลมได้2นัดนะ
แต่ว่าไอ้นัดที่ชนะ1-0นี่มันแบบ มันโดนบุกแบบกดทั้งเกมเลยนะแต่ว่าชนะได้อ่ะ
เอาเนี่ยฮะก็ไม่รู้ดิจะทำได้อีกครั้งหรือเปล่าจับเจอฟูลแลมป๋าเป็นว่าไง
คู่นี้เนี่ยผมว่า
พูดถึงแมนยูที่ชนะฟูลแลมเนี่ย
อ่า
ทำให้แมนยูเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก1วันนะ
ก็คือนัดเปิดฤดูกาลนัดแรก
เป็น 1ใน 4ทีมในฤดูกาลนี้ที่ได้ขึ้นเป็นจ่าฝูงนะก็คือเตะคืนวันศุกร์แล้วนำ1วัน
ถือแต่ก่อน
เอาเตะก่อน
ก
เรา
เออ็
คือคู่นี้เนี่ยผมว่าสูสีนะแล้ว นัดเนี้ยแมนยูก็ไม่น่าจะมีดอกูที่โดนใบแดง ในช่วงกลางสัปดาห์
อืม ใช่การทำได้ใช่
ครับใช่โอ้โหเข้าหนักเนาะลำไปนะแข้งเขา
แล้วก็ คู่นี้ก็ตามโจทย์อ่ะ ก็เลือกฝั่งได้แต่อิงไปทางฝั่งแมนยูเลือกฝั่งได้ คือแมนยูเนี่ย เกมมันยังไม่แน่นอนอ่ะแล้วโอนาน่าสุดยอดด้วยแม่งจะมีคอนเทนต์อีกเปล่าลูกไม่เข้าประตูแล้วผมเห็นมันพุ่ง
เขาเรียกว่า ยิงตรงรับกระโชกยิงออกปาก
ลูกแรกด
หลอกปากเข้า
เข้า
อกูก็จิ้ม
เอออะไรของเขาไม่รู้นะ
แล้วโกเขาไม่ให้เสียกันเหรอ
เขาไม่รู้ว่าให้หรือไม่ให้แต่ว่า
แล้วลูกที่สองอ่ะ เขาปล่อยลูกเข้าไปแล้วเขาก็ไม่พุ่งโอ้ผมเห็นแล้วผมเอามือกุมขมับเลย โอนาน่า
เฮ้ยหรือ
แล้วก็
เอฟเอคัพให้ บายินเดียเล่น
เออเป็นไปได้ไหม
นะ
เกมลุกอ่ะแมนยูผมว่ามันไม่ดีอ่ะ
อืม อืม
ช่วงหลังอ่ะที่มันได้เนี่ยมันได้จาก ที่ชนะอิวิดเนี่ยมาจากลูก set piece แล้วก็พวกแฮร์รี่แม็กควายแล้วมาใช้เดริก
อ่าใช่
ที่ยิงทั้งสองลูก
อ่า
เออ
ใช่ไหมฮะ
ตรงหลัง
อ่า
กองหลังส่วนกองหน้ามันสากกระเบือเรียกพี่ทั้งนั้นเลย
เออแต่เกมรุกไม่ดีจริงๆมันดูอ่ะ
คู่นี้ผมว่าอาจจะมีถึงขั้นต่อเวลา
เออ
อืม
ลา
ผมให้เสมอ 1-1 ผมว่าโอนาน่าแม่งอาจจะลอดตูดเข้าประตูด้วย
ลอดดาก ลอดตูดนะสับนักบอลก็ชอบเรียกลอดดาก
แม่งโอนาน่านี่ ไม่ไหวอะ
สับฟุตบอล
ไม่ไหวโอนาน่านี่โอ้โหคือ
ก็ความมั่นใจ
มือเท้าเก่งมือไม่ใช้ ใช้แต่เท้ามันเลยเข้า
ครับ อ่ะ
ผมว่าเสมอคู่นี้
ให้เสมอนะ
เออเสมอเพราะแมนยูไนเต็ดเนี่ยเป็นทีมที่แปลกฤดูกาลเนี้ยคือมันมีช่วงเวลาที่เล่นดีในแต่ละเกมเนี่ยจะมีช่วงที่เล่นดีขึ้นมาแล้วดีนั่นคือดีเลยนะแบบมีแบบความกระฉับกระเฉงบุกกดได้แต่ว่าไม่เล่นแบบนี้ทั้งเกม
ให้เสมอ เนี่ย แต่เนี่ยผมเสียวเหมือนกันนะว่ามันจะใช้ชุดไหนเพราะว่าเดี๋ยวกลางสัปดาห์แม่งมียูโรป้าลีกป่ะ
มันพฤหัสหน้า
วันพฤหัสด้วยเนี่ย
บริษัทและยูโรป้าลีกผมว่าเขาเน้นเต็มที่นะ
พฤหัสหน้า ก็อีก หลายวันนะอีกหลายวันนะอืม
พฤหัสพี่มัน ยังถือว่าไกลก็ต้องจับตรงนี้ก่อนแหละ
อ่า อืม
แต่ผมว่ามันเอาแน่เอานอนไม่ได้อะแมนยูไนเต็ดอะ
ครับ
คือเกมนี้ก็อาจจะมีช่วงเวลาที่เล่นดีขึ้นมาแต่ว่าเรานึกภาพไม่ออกว่าเขาจะเล่นดีทั้ง90นาที ฟูแล่มเนี่ย ผมว่าฟูแล่มอันตรายกว่านะมีแบบตัวแบบที่จะลงโทษคุณได้อะใช่ไหมพวกอีโวบี้พวกตาโอเล่พวกเนี่ยสมิธโลก็กำลังเล่นดีมูนิสอีก
อืม ครับ
คือผมมองว่า ฟูแล่ม ชนะยูไนเต็ดได้เลยนะ ไม่ต้องต่อเวลาด้วยผมว่าแมนยูไนเต็ดแพ้ 0-2 หรือ 0-1 ผมให้แมนยูไนเต็ดแพ้นะครับ
ครับ
ผมให้ต่อเวลาพิเศษ
โอเค
ก็ผมก็เป็นอีกคนนะที่ไม่กล้าให้แมนยูชนะ ด้วยความที่ไม่ค่อยสม่ำเสมอแล้วก็เต็มไปด้วยอุปสรรคขวากหนามในแต่ละเกมเนี่ยบางทีก็ทำตัวเองบ้าง
อืม เออ
นะฮะบางทีก็สร้างคอนเทนต์บ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยให้เสมออีกเหมือนกัน
เสมอใช่ไหมพี่
เพราะว่าเสมอนี่ เน่าเลยใช่ไหม
ไม่เน่า
ไม่
ก
ก็เลือ็กได้เขาบอกว่าเลือกได้
เลือกได้แต่ผมไม่รู้ว่าตอนก่อนแข่งอ่ะ แมนยูจะขึ้นไปเปล่ากำแพงแต่ตอนนี้มัน
อ๋อ มันเล่นในบ้านนะ
เลือกฝั่งได้แต่ว่าอิงไปทางฝั่งแมนยูประมาณ 80 นะ
โอ้ ถ้าอย่างนี้มันราคาต้องวิ่งไปทางแมนยูอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเล่นในบ้าน
ประมาณ 8-0
1.80 นะ
เอาไม่ต้อง 1.80 คืออะไร
นะครับอาจจะยืดเยื้อนะท่านผู้ชมอาจจะยืดเยื้อนะคู่ manchesterunited กับฟูลแลมซึ่งเตะวันอาทิตย์นะครับนั่นคือ เอฟเอคัพเตะรอบ16ทีมสุดท้าย คราวนี้เราจะข้ามไปถึงกลางสัปดาห์หน้ากันนิดนึงดีกว่าเพราะว่ารายการเรา
แชมเปี้ยนลีกไง
จัดกันวันพฤหัสใช่ไหมกว่าจะกลับ
อืม
ครับ
มาเจอกันก็วันพฤหัสมีแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบ16ทีม
เอออันเนี้ย
นะครับ นัดแรกนะครับเตะนัดแรกกันคู่สำคัญนะครับอย่างคืนวันอังคารเนี่ย อาร์เซนอลต้องไปเยือน PSV Eindhoven PSV นะในขณะที่วันพุธเนี่ย liverpool ต้องไปเยือน PSG
ก็คือเปเชที่เรารู้จัก
เปเช
ภาษาฝรั่งเศสนะฮะ
ใช่ไหม
PSV นะครับ เป็นทีมที่ ชนะ liverpool มาแล้วนะ ในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม
เออใช่ใช่นัดสุดท้ายของรอบลีกใช่
นะฮะ รอบลีกเนี่ยนะฮะ ลูกคึกลูกข้าวมีแล้วก็เล่นรอบ ไอ้เพลย์ออฟเนี่ยนะครับก็เล่นได้เยี่ยมมากใช่ไหมฮะในรอบเพลย์ออฟเนี่ยนัดในบ้านเนี่ยก็ชนะแล้วก็เข้ารอบมา
อืมอืมอืม อืม
เจออาร์เซนอลซึ่งไม่มีศูนย์หน้า
อืมอืม
ใช่ไหมฮะต้องใช้ false nine หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ป๋าคู่นี้ ไปไงอาร์เซนอลมีโอกาสเสร็จไหมพลิกล็อกอีกป่ะ
PSV เนี่ยผมว่าเป็นทีมที่เล่นในถิ่นได้โอเคไงแต่อาร์เซนอลเนี่ยผมว่าแม้ไม่มีศูนย์หน้าแต่ว่าศักยภาพนักเตะถ้าวันนั้นเขาเล่นได้ดี
อืม
เขาก็มีโอกาสชนะ PSV ได้ แต่คู่นี้ผมให้เสมอ แล้วก็อาร์เซนอลไปชนะในบ้าน
อืม
คือมันเตะยาวเยียนไงท่านผู้ชมใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่
เลี้ยงสกอร์เอาไว้ไม่ให้เสียเปรียบ
ครับ
แล้วก็ค่อยไปน็อกในบ้านเอา
คือมันไม่จำเป็นต้องไปเล่นเกมไงอาร์เซนอล
ครับ
และใช้กองกลางเข้าเล่นส่วน PSV อาจจะต้องเล่นเกมมากกว่าด้วยผมว่าอาร์เซนอลไม่แพ้แต่จะชนะหรือเปล่าเท่านั้นเอง
แต่ราคาหน้าเสือเนี่ยอาร์เซนอลต้องเป็นต่อ
อืม
ต้องเหนือกว่า
อยู่แล้วต้องเหนือกว่าอยู่แล้วอ่ะ
อยู่แล้วคู่นี้ผมวัดใจว่า PSV น่าจะเสมออาร์เซนอล
ครับ
2-2 เอ้ย 1-1
ผมเห็นด้วยผมขอทายตามไปเลยว่าคู่นี้จะเสมอแบบมีสกอร์ 1-1 PSV กับอาร์เซนอลตังกุยครับ
อื ม โอ้คือถ้ามันยังลุ้นแบบเต็ม ลุ้นเต็มเหนียวในพรีเมียร์ลีกมันก็อาจจะอีกเรื่องนึงนะผมว่ามันมีพะวงมีอะไรอยู่แต่ว่านี่ มันแบบมันตามไกลมากๆแล้วพรีเมียร์ลีก ผมว่าเขาน่าจะเน้นเต็มที่กับถ้วยนี้นะ ส่วนเรื่องของผู้เล่น กองหน้าที่มันหายไปอ่ะผมยังมองว่าระบบอาร์เซนอลมันก็ยังโอเคอยู่เพียงแต่ว่าจังหวะสุดท้ายเนี่ยไม่ได้แต่ว่าเนี่ยมันเป็นการเล่นของสองทีมที่มันมาจากคนละลีกกัน ผมมองว่าอาร์เซนอลด้วยระบบไม่น่าเป็นรองคือโอเคมองเหมือนทั้งพี่โอ๊คพี่โต้งแหละ ว่าอาร์เซนอลไม่น่าแพ้ในเกมแต่ผมมองว่าอาร์เซนอลน่าจะบุกชนะเลย
ครับ มองว่าอาร์เซนอลได้เปรียบนะ
บุกชนะผมมองว่าอาร์เซนอลบุกชนะ
โอเค
สัก 2-1 ก็ได้
แต่ก็ไม่ค่อยมีใครให้อาร์เซนอลแพ้นะท่านผู้ชม
อ่า
ผมกับมิสเตอร์เอ็กซ์เนี่ยให้เสมอตังกุยให้อาร์เซนอลชนะนะครับ
ครับ
ข้ามไปในวันพุธหน้าครับ ก็เป็นเกมใหญ่
liverpool เหรอ
liverpool ไปเยือน ปารีสแซงต์แชร์กแมง ซึ่งในรอบเพลย์ออฟนี่โอ้โหแกไปถล่มแบรสมายังไง 10-0 นะ
2 นัด 10-0
จะสร้าง record นะ3 กับ 7 ยิง 2 นัดในขณะที่ liverpool ก็ลอยลำเป็นอันดับ1นะครับได้เข้ามารอจับสลากเนี่ยมาจับเจอกัน
แต่ว่าใน อืม
ปีนี้อ้าวภาพที่ขึ้นนะไม่อยู่แล้วนะ
ใครไม่อยู่ เดมเบเล่ไม่ใช่เหรอพี่ อยู่ยังอยู่ top form ด้วยตอนนี้
แล้ว คู่นี้มีโอกาสพลิกล็อกไหมป๋า
อ่า
คือคู่เนี้ย ผมว่า liverpool ได้พักมากกว่าเปเช เปเชเองยังมีเกมลีก ลงเล่นสุดสัปดาห์
อืม
เปเชเขาก็ต้องมีการหมุนเวียนนักเตะเพื่อเก็บแรงไว้เล่นกับ liverpool
ครับ
แต่ liverpool จะแม้ว่าเขาจะพักตัวบางตัวแต่ก็ยังมีตัวหลักลงเล่น
อืม
ขณะที่ liverpool พักยาวๆไปยาวไปยาวไป
ก็คือตั้งแต่เมื่อคืนนี้ไปเล่นอีกทีวันพุธ
วัน
ใช่
ก็1
พุธเลย
ใช่
สัปดาห์
ใช่
ใช่
แล้วอาร์เนอร์จะได้คุมทีมข้างสนามนะเมื่อคืนนี้เขาโดนแบนนะ
ครับ
เฉพาะในลีกนะในบอลยุโรปเขาคุมได้
ผมว่าสูสีอะ
ใช่
แต่ เปเชต้องมาเปิดเกมเขาใส่ liverpool แล้วอาร์เนอร์เองค่อนข้างจะเล่นเกมยืดหยุ่นดี คู่นี้ผมให้ liverpool บุกไปชนะเปเช 2-1
2-1 นะครับมิสเตอร์เอ็กซ์ตังกุย
ผมชอบ liverpool เล่นนะมันยืดมันมีแบบว่าจังหวะผ่อนสั้นผ่อนยาวดีเหมือนกันโดยเฉพาะในช่วงหลังเหมือนเริ่มกลับมาเจอจังหวะของตัวเองละหลังจากที่แบบไปขลุกขลักอยู่ช่วงหนึ่งนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันผมก็ชอบเปเชเล่นมากเลยรอบลีกเนี่ยเขาไม่ค่อยดี
ครับ
นะแต่ว่า
ครับ
เกมที่ได้เห็นในช่วงหลังๆเนี่ย เปเชลงตัวมากเลยพี่โต้งเป็นบอลที่อันตรายแบบ หลายคนน่ะเดมเบเล่ตอนนี้ก็ top form มีไอ้บาโกล่าอะไรอีกมีไอ้อะไรนะซาอีเอเมรี่อะไรอีกพวกเนี้ย
ครับ
ตัวดีหลายคนผมคิดว่าเปเชเนี่ยลงโทษ liverpool ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่า liverpool ในเนี่ยช่วง 2-3 เกมที่ผ่านมาทำให้เห็นว่าเฮ้ย มาตรฐานสูงสูงมากนะครับแต่เกมเนี้ยเกมแรกเล่นในบ้านเปเชผมคิดว่า liverpool ไม่จำเป็นต้องไปเร่งไปบุกอะไรผลเสมอโอเค แล้วกลับมาเล่นในแอนฟิลด์อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นผมมองว่า liverpool เนี่ยเล่นไปตามเกมของตัวเองแล้วก็เน้นความรัดกุมเราอาจจะได้เห็นเขาเล่นเกมรับที่แบบเหนียวแน่นเหมือนเจอ manchestercity เหมือนเจอนิวคาสเซิลอ่ะ
อืม
มันก็เจาะยากนะครับว่าอาศัยจังหวะโต้กลับก็อาจจะเล่นงานได้เหมือนกันแต่ว่าโอเคเอาเป็นว่าสู้ที่เสมอกันนะผมมองว่าเสมอกัน 1-1แล้วกัน
เห็นด้วย
อืม
คิดว่าจะเสมอ
อ๋อ
คิดว่าปารีสแซงต์แชร์กแมงได้เล่นในบ้านก็มีความแข็งแกร่งในระดับหนึ่ง
อืม
นะฮะ liverpool เองก็ เตะนัดสุดท้ายในเวทียุโรปเนี่ยไปแพ้นะที่ PSV มา
แพ้พีวีใช่
มันก็คล้ายๆยังอาจจะแต่ว่ามันก็ไม่ได้สะเทือนซางอะไรมากนักแล้วนะครับแล้วก็พักมา1สัปดาห์เต็มจุดเด่นของ
อ่า
liverpool ก็คือได้กักโปนี่แหละเมื่อคืนนี้เริ่มกลับมาแล้วผมว่ามันจะเป็นตัว
ครับ
ที่ทำให้กองหน้าอันตรายไปทั้ง3คนเลยอ่ะแล้วตอนนี้กองกลางขึ้นไปทำประตูได้ด้วยอ่ะโซโบอ่ะมันก็เป็นจุดดีๆหลายจุดแต่ปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยเป็นทีมที่เล่นเร็วแล้วก็
เออ
ใส่ปัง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 เข้าไปเนี่ยมันจะสร้างปัญหาให้กับกองหลัง
อืม
liverpool พอสมควรนะ
อืมอืม
ถ้าเกิดเยอะงะงุนง่านนิดเดียวมีโอกาสเสียประตู
อืม
ผมให้เสมอ 1-1 อ่ะ
1-1ใช่ไหม
ผมให้เสมอ 1-1 แล้วก็ อีกนัดหนึ่งค่อยไปน็อกเอาในแอนฟิลด์
อืม
นะครับ อ่ะก็เป็นฟุตบอลที่หยิบมาฝากกันนะครับในรายการ
อ่ะอ่ะ
Euro League Plus
ครับผม
วันนี้ก็ขอให้เฮงๆกันแล้วกันก่อนจากกันนะครับขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเรานะครับขอขอบคุณ GPP ครับ ขอบคุณเมืองไทยประกันภัยครับยิ้มได้เมื่อภัยมานะครับอันนี้เรื่องจริงเลยแล้วก็ขอบคุณ Honda นะครับกับโครงการ Race to the Dream ครับวันนี้ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมต่อโต้ง Mr. X แขกรับเชิญของเรานะครับ ตังกุย
ครับผม
นะครับปีนี้จะไปปะเนี่ยขบวนแห่
ไม่ได้ไปพี่อยู่เมืองไทย
<laughs> นะครับพี่โอสาธนันผู้ดูแลรายการและทีมงานของ ThaiSportPlus ทุกคนนะครับลาไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับวันนี้ทุกคนลาไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
สามารถติดตาม TSP Thai Sport Plus ทาง Facebook YouTube TikTok และ Line Official TSP Thai Sport Plus ติดต่อโฆษณาได้ทาง